อันนี้แบบเป็นทางการครับได้ครับได้ครับคุณอายินดีครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูป
อะไร หน้าตีอย่างเลยสวัสดีครับทำไมมาไกลจังอ่ะ
เพื่อนบอกให้ดูช่องเฮียแล้วก็ <laughs> ก็ดูเป็นเดือนๆเลย แล้วก็ได้ตัดสินใจมามหาสารคาม
มาจากจังหวัด โอ้ยคุณอ่ะ
<laughs>
แล้วเมื่อเช้ามายังไงลูก
อ่ะมีรถไปรับค่ะ
อ๋อส่งรถไปรับที่มหาสารคามแล้วก็มานี่
ใช่ใช่ ใช่
โอ้มาตัวเล็กด้วย3 คน
ไกลมาไกล
แล้วคืนนี้กลับเลยป่ะ
กลับเลยค่ะ
โอ้ตายละตาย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  มาด้วยมาถ่ายรูปด้วยกันลูกมา อ่ะเดี๋ยวยิงกันตัวเล็ก ไม่ค่อยดีเลยเสือเลอะหมดเลย มาลูกมามานี่มา อ่ะมารูปหล่อมายิงกันนะนี่อึ๊บ ตัวเล็กมายืนนี่คนหนึ่งลูก นะฮะขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
มีขนมมาฝากให้ตัวเล็กทานในรถได้นะครับแวะทานข้าวกันนะครับ
โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
อะไร
ขอบคุณค่ะค่ะ
ตัวเล็กเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปซื้อขนม ครับผม มา